โอ้มื้อนี้ครับแมงดาเพิ่นไปไต่มา เพิ่นไปกลางด่างกันบ่ครับนี่
อืม
ครับสิ แมงดาทุ่งนาหนาวๆแมงดาหลายครับครับ อันนี้แมงดาอิหยังนี่
โอ้
ปูเอาจักเอาใส่จัก สามตัวหกตัว ใส่หกตัวไปอันนี้ใส่ในตู้เย็นไว้
น้องทายแล้วไปไม่สิจับ
บ่ว่าเจ็บเลยสิจับใส่เลยครับ
อืม
ปากจับใส่ในหมู่นี้เก็บใส่ตู้ไว้ ไปเฮ็ดกิน
อืม
ครับ แมงดาผู้มันสิโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ
ด้านมันกอด
แมงดาผู้สิเป็นแมงดาที่โตหอมครับ แมงดาแม่สิบ่หอมปานใดครับ ตำป่นตำแจ่ว
เอาอีก
ได้จักตัวครับ
7-8 ตัวแล้วล่ะว่า
เอาแยกใส่ถุงคนละถุงไหมได้บ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แยกคนละถุง
อันนั้นเอาไปเลยเอาไปโลด
มันหลายปานใดอันนี้บ่หลายแม่นบ่
60 บาท
60 อ๋อ
อัน บ่หลายดอก ต้องถอดใส่กันไปดี อันนี้แมงดาบ่หอมนี่หมู่นี่
แมงดาอันนี้แมงดาแม่ครับนี่ ไอ้แบบตัวนี้ อันนี้แมงดานาคักๆเด้อครับนี่บ่ได้เป็นแมงดาเลี้ยง
คนใส่ถุงเลย
แมงดาแม่มันสิโตใหญ่กว่าครับเพิ่นว่า
ตัวใหญ่กว่า
แต่ว่ามันต้องมีวิธีมึง สังเกตของเพิ่นอยู่ผมก็บ่เซียน นี่ครับผม ได้ปกติคันมาสวยนี่บ่ได้เด้ครับเพราะว่า ขายดีครับ แล้วก็ ต้องสั่งไว้ต้องไปปลุกเอาบ่ทันได้แจ้งจั่งซี้ล่ะ อันนี้เหมาเพิ่นไว้หมดครับบ่มาเฮ็ดแนวกิน แมงดาผู้แมงดาแม่ เรียบร้อยครับผมมื้อนี้ อีสานบ้านเฮาอาหารตามฤดูกาลหนาวๆครับ มื้อใดลมพุ่นน่ะมันบ่ถูกมื้อบ่ลมมันถูกครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ไทอีสานสร้างศิลป์แหน่เด้อครับ คลิปบ่ค่อยหลายแต่ก็ลงเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้ครับเอาแมงดาไว้ให้พี่น้องเบิ่งตำป่นตำแจ่วหอมๆแจ่วแมงดาตัวแม่นี่ทอดครับทอดกรอบๆคือแมงจิ้งหรีดนี่ครับโรยรสดีโอ้สุดยอดครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ